สวัสดีค่ะ วันนี้ไกด์ตาต้าจะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อร้านนี้จะอยู่ใกล้กับสำนักงานที่ดินอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเป็นอาหารไทยชนิดหนึ่งที่ได้รับอิทธิพลจากก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเป็นอาหารจีนตอนใต้ แต่แตกต่างไปจากก๋วยเตี๋ยวที่อื่นๆ คือไม่ใส่เส้น แต่จะใส่ข้าวเกรียบปากหม้อ ซึ่งเป็นของว่างชนิดหนึ่งของไทยลงไปแทน มีจุดกำเนิดที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ น้ำซุปก็มีเครื่องให้เราเลือกได้หลากหลายถึงหกเมนูเลยค่ะ แม่ค้าใจดีมีเวลาให้ด้วยค่ะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงบ่ายสามโมงนะคะ ขอแอบลองชิมสักคำก่อนนะคะ แซ่บมากเลยค่ะ คำที่สองและคำต่อๆไปตามมาติดๆเลย ร้านนี้ยังร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกับไกด์ตาต้าในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย